สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ตรงนี้เลยฮะข้างหน้าเนี่ยนะครับนี่คือ ยาสามัญประจำคอกนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องแจ้งแบบนี้ก่อนเลยว่าวันนี้เราไม่ได้มาขายยา เราไม่ได้มาโฆษณายาให้ใคร แต่เราจะมาแนะนำ นะฮะพี่น้องเกษตรกรเพื่อนชาววัวนะที่อยู่ ห่างไกลหรือว่าที่ไม่สามารถที่จะ เรียกหมอ ด่วนๆเรียกหมอมาไวๆหรือว่าเพียงแค่เข็มเดียวเราก็สามารถที่จะช่วยลูกวัวเราได้ช่วยวัวในคอกเราได้นะครับเบื้องต้นก็คือคลิปนี้นะฮะอยากจะ แบ่งปันอยากจะแชร์ความรู้ในเรื่องของการ มียาสามัญประจำคอกไว้ที่คอกนะฮะเพื่อ เราจะได้ ฝึกหัดไปด้วยนะฮะทำเอง ได้เป็นบางอย่างเป็นบางเคสนะครับวันนี้ผมอยู่กับหมอวุฒินะฮะเดี๋ยว ไปพบกับหมอวุฒิกันเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมวุฒิศักดิ์รามกูลครับที่
ครับ
คนแถวภาค ตะวันออกแถวเขตระยองชลบุรีเรียกว่าหมอวุฒินะครับ
เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับพี่น้องครับวันนี้หมอจะมา
<laughs> ครับพี่
แชร์ แนะนำ
ครับแนะนำครับ
ครับผม เกษตรกรทั่วไปนะฮะที่ อยู่ห่างไกลหรือว่า ตามหมอไม่ได้นะครับวันนี้ หมอจะมาแนะนำเรื่องอะไรฮะ
ยาสามัญประจำคอกครับ
อ้าวโอเคยาสามัญประจำคอกแน่นอนละครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าวัวของพี่น้องเองเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยมีอาการไข้มีอาการต่างๆที่พี่น้องเองเนี่ย
อ่าครับ
สามารถที่จะ รู้ว่าอาการเนี้ยเขาป่วยนะอาการนี้เขาไข้นะ
ครับ
เบื้องต้นนะฮะถ้าตามหมอไม่ได้นะครับวันนี้หมอวุฒิจะมาแนะนำว่าควรจะต้องมียาอะไรบ้างนะฮะที่จะต้องมีติดคอกไว้ประจำเผื่อฉุกเฉินถูกไหมหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับ
อย่างเช่น วัวเจ็บวัวป่วยนะครับพี่น้องที่อยู่ห่างไกลนะฮะโทรตามหมอไม่ทันก็ วันนี้หมอจะมาแนะนำตัวไหนบ้างครับผม
ถ้า ก่อนอื่นนะครับต้อง ขออนุญาตก่อนก็คือ คือถ้าตามหลักแล้วยาเนี่ยจะต้องเป็นนายสัตวแพทย์
ครับ
ที่ใช้ฉีดในตัววัวนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ผม จบด้านสัตวบาลมา
ครับ
แต่ว่าก็พอมีความรู้บ้างนิดหน่อยเพื่อเป็น
โอเค
วิทยาทานให้แก่ FC
ครับ
ช่องพูดจาภาษาวัวนะครับ
ครับผม
คือถ้าเกิดว่าวัวที่มีอาการเจ็บป่วยมีอาการขาเจ็บหรือมีไข้มีอะไรไข้3
ครับ
วัน
ครับ
หรือ เป็นไข้ธรรมดาเราก็จะใช้ตัวยาตัวนี้
ครับ ครับ
ส่วนมากคือจะใช้บูทาซิลครับแล้วก็ควบคู่กับ พวกเพนสเต็ป
ครับ
เพนสเต็ปก็คือเป็นยาปฏิชีวนะที่
ครับ
ออกฤทธิ์ เกี่ยวกับรักษาการอักเสบของร่างกายในตัวสัตว์นะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ออกซี่เตตาไซคลิน long acting คำว่า long acting ก็คือสามารถเอาฤทธิ์ได้ 3-5 วัน
ครับ
เป็นอย่างต่ำนะครับ
ครับผม
ครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ วัว ท้อง เขาจะใช้บูทาซิล โดยเป็นหลักเพราะว่าตัวยาตัวนี้จะไม่มีสเตียรอยด์ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัวตัวผู้วัวขุน
ครับ
เขาจะใช้ตัวยาที่มีสเตียรอยด์อย่างพวกเด็กซ่าเมทาโซน
ครับ
มันจะเป็นชื่อทางการค้าหลายอย่างครับ
ครับ
ครับผม
ปริมาณในการใช้
ปริมาณในการใช้มันจะมีฉลากบ่งบอกอยู่ครับ1 ซีซีต่อน้ำหนัก10 กิโลบ้างหรือ1 ซีซีต่อ25 โลบ้างครับแล้วแต่น้ำหนักตัววัวครับผม
ครับ
เราจะต้องดูน้ำหนักเป็นเกณฑ์นะครับ
ครับผม
ครับผม
หมอจะรู้ได้ไงว่าวัวตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ก็คาดคะเนจากสายตา
กะประมาณ
ใช่ครับหรือว่าบางข้อเขาจะมีสายวัดายวัดรอบเอวครับรอบไอ้หน้าอก
ส ครับ
ครับผมมีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับผม
ก็สามารถมาคำนวณได้
ใช่ครับเป็นคร่าวๆครับผมเป็นคร่าวๆ
ว่าเอาอะไรบวกอะไรคูณอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมันจะมีสเกล วัดรอบอกมันจะมีสเกลบอกว่า
ครับ
รอบอกกี่นิ้วกี่นิ้วน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะมีบอก
ครับ
ในสายวัดเลยครับ
ครับ เมื่อกี้คือแก้อาการ
ไอ้พวกนี้จะเป็น แก้อาการอักเสบ
ครับ
การอักเสบของอย่างสะโพกอย่างขาเจ็บขาแพง โดนชนโดนอะไรจะใช้พวกนี้ในกรณีที่ว่าวัวท้อง หรือว่าไม่ท้องก็ใช้ได้ครับ ตัวยาตัวนี้ครับบูทาซิลแล้วก็จะมีหลายๆตัว
ครับ
ออกฤทธิ์คล้ายๆกันครับ
ตัวต่อไปครับผม
ครับตัวต่อไปก็จะเป็น พวก กลุ่มตัวยาที่ รักษาอาการท้องร่วง
ครับ
ติดเชื้อในลำไส้
ขี้ไหล
ใช่ครับที่บ้านแถวๆบ้านเขาเรียกว่าขี้ไหลนั่นแหละครับ
ประมาณไหนถึงเรียกว่าขี้ไหลหมอ
ก็คือที่คำว่าท้องเสีย
ครับ
ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร
พุ่งเลยไหมพุ่งโจ๊กเลยไหมเป็นน้ำเลยไหม
ใช่ครับ ครับมันเป็นน้ำแล้วจะมีกลิ่น บางตัวถ้าเกิดว่า ระบบย่อยของเขามี ใน ลำไส้
ครับ
มีเลือดออกก็จะมีปน เลือดออกมา บางตัวถ้าติดเชื้อมากๆก็จะมีกลิ่น
กลิ่นแบบไหนหมอ
กลิ่นเหม็นคาวครับ
เหม็นคาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับเหม็นคาว
ไม่ใช่กลิ่นขี้วัวธรรมดา
ไม่ใช่ครับ
จะมีกลิ่นคาวปนมาด้วย
ใช่ครับ
อันนั้นคืออาการในกี่วันแล้ว
อาการก็คือเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วลักษณะของวัวที่ขี้พุ่ง
ครับ
ขี้เป็นน้ำเนี่ย
ครับ
ก็คือหนึ่ง วัวเนี่ยมันกินอาหารข้นมากเกินไป และทีนี้มันทำให้กระเพาะหมักของมันเนี่ย
ครับ
เกิดอาการร้อน
ครับ
เกิดอาการร้อนขึ้นแล้ววัวจะต้องวิ่งหากินน้ำอย่างเดียว พอกินน้ำเข้าไปเยอะๆกินอาหารหยาบน้อย
ครับ
ขี้มันก็จะพุ่งเป็นน้ำไหลออกมาเลยครับ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ ฉีดตอนไหนเวลาไหนครับ
ตัวนี้ก็คือฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับเวลาที่เขามีอาการท้องเสียท้องร่วง
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวยาอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเขาจะเรียกว่าซันฟา
อ่า
แล้วก็ซันฟาไตซันฟาติมอะไรก็มีหลายอย่างครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวยาอีกตัวหนึ่งที่ฉีดเข้าใต้ ผิวหนังก็จะเป็นเอนโลท็อกซิน
อ่า
ครับผม
ครับผม
ครับ
ตัวต่อไป
อันนี้ ครับผม
หมอขี้แก้ขี้รั่วแล้วแก้ขี้แข็งมีไหม
ถ้าเป็นขี้แข็งก็คือมันจะเป็นตัวยาอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นเฮปาเกนนะครับใช้ดีเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เราเลี้ยงนะครับ
ครับผมครับผม
ไม่ใช่ว่าตามคือตำราก็อิงมาประสบการณ์เราก็อีกขั้นหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับผมอันนี้คือจากประสบการณ์ของผม
อ่า ครับผม
<laughs> ครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปก็คือกลุ่มตัวยาที่บำรุง
อืม
ร่างกาย
อ่า
บำรุงพวกระบบสืบพันธุ์บำรุงพวกการเจริญเติบโตบำรุงขนบำรุง ทุกอย่างใน
โอ้ตัวนี้สำคัญเลยพี่น้อง
AD วิตามิน AD3E ครับ
ใช้ได้ตั้งแต่วัวอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่อายุเดือน1 เดือนขึ้นไป
1 เดือนขึ้นไป
หรือว่าแรกคลอดก็ฉีดได้ครับ
ครับ
ครับฉีดได้เหมือนกันแต่อันนี้
อืม
บางคนเขาอาจจะไม่เคยใช้แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ย
อืม
7 วันผมฉีดตัวนี้แล้ว
วัวตัวเองอะนะ
ใช่ครับ
วัวหมอเองนะคลอดมา 7 วันหมอทิ่มเลยเหรอ
ใช่ครับวัวผมเอง ใช่ครับ ใช่ครับฉีดตัวนี้เลยครับ
อ๋อ
ฉีดประมาณ3 ซีซี
วัวแรกคลอด7
ลูกวัว
วันลูกวัวเนี่ยนะ 3 ซีซี
ใช่ครับ 3 ซีซีเลยครับ
ฉีดตรงไหนหมอ
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับ
อ๋อ
บริเวณสะโพก
ครับ
เราจะฉีดสะโพกก่อน
อืม ตัวนี้คือยาบำรุง
ใช่ครับตัวนี้คือยา
ชื่อยาอะไรครับ
วิตามิน AD3E ครับ
วิตามินนะพี่น้องนะ
ครับ AD3E
ครับ
อย่างวัวที่เป็นสัตว์ไม่ตรงรอบเป็นไม่ชัด
ครับ ครับ
ตัวนี้สามารถช่วยได้
อ่า
ครับผม
ครับเอาละครับตัวนี้สำคัญมาก
ตัวนี้ แล้วก็ ครับผม
ครับ
ตัวต่อไปก็คือคาโตซาน
คาโตซาน
ครับผมครับ
ชื่อนี้คุ้นมาก
ใช่ครับคาโตซานนี้ก็คือ ทุกคอกต้องมีเพราะว่าเป็นยาบำรุงกระตุ้นการกิน
อ่า อ๋อ
ครับแต่ใช้ควบกับไบโอคาตาลีน
ครับ
พวกนี้จะเป็นในกลุ่มของ B12 ครับ
ครับ
B12 มันจะกระตุ้นการกินกระตุ้นระบบเมตาบอลิซึมในร่างกาย แต่คาโตซานมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ป้องกันการเป็นหมัน
อืม
ในกระวัวครัววัวแล้วก็กระบือ
อืม
ในแกะในแพะก็ฉีดได้ครับ
ครับ
หาตัวนี้
กระตุ้นการกินก็คือตัวไหนเบื่ออาหารตัวไหนไม่ค่อยกินวัวผอม
ใช่ครับ ใช่ ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ มันจะช่วยให้ เกิดแบบว่าป้องกันการกระดูก
ครับ
อย่างสัตว์เล็กอย่างพวกลูกควายลูกวัวอย่างเงี้ย
ครับ
เราสามารถฉีดได้ควบกับ AD3E ได้เลยครับ
อืม อืม
ครับผม
ปริมาณที่ใช้
ปริมาณที่ใช้ก็มันจะมีฉลากบอกอยู่ในข้างก็คือ
อ่า
บางทีอย่างแม่วัวของเราเนี่ย
ครับ
400-500 โลเราจะฉีด30ก็ได้หรือจะฉีด20 ซีซีก็ได้
อ่า
แล้วแต่ว่าสภาพร่างกายของเขา
ตามน้ำหนักของวัวแล้วกันนะพี่น้องนะก็ไปดูตามฉลากเอา
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะครับ ต่อไปครับผม
ครับต่อไปก็คือ ในกลุ่มตัวยา ในทางพยาธินะครับ
อ่าอันนี้ก็สำคัญ
ยาพยาธิจะ ตัวนี้จะเป็นของไทย
ครับ
ตัวไอโอเมกเอฟของนอกจะเป็นขวดพลาสติก
ครับ
อันนี้จะเป็นขวดของไทยก็คือราคาไม่แพงแต่สามารถ
ครับ อืม
ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกับไอโอเมกเอฟของนอกได้
ครับ
ราคาก็เราสามารถหยิบจับได้เนาะตาม
ครับ
ท้องตลาดก็ขวดละ200กว่าบาท300กว่าบาทประมาณนี้ครับ
ใช้ได้ทุกวัว
ใช้ได้แต่ก็คือฉีดในปริมาณที่พอเหมาะ
อ่า
อย่างลูกวัวก็ต้องถ้าเกิดว่า ยังไม่ถึงเดือนนี่ไม่ค่อยแนะนำให้ฉีดเท่าไหร่
ครับ
ครับ ก็ ฉีดประมาณตัวพวกนี้มันจะ1 ต่อ 1 ซีซีต่อน้ำหนัก50กิโล
อ๋อ
คือ ทุกคอกต้องมีติดไว้
ครับ
เป็นยาสามัญประจำคอกพวกยาถ่ายพยาธิภายนอกภายใน
ครับ ครับครับ
แล้วก็ ยาอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็น วัวที่ ปล่อยฝูง
อ่า
อยู่ในป่าอยู่ในทุ่ง
ครับ
คือ ตัวนี้ก็คือตัวนี้โนวาบาร์บี้เป็นมันอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นเบรินิว
อืม
ครับเบรินิวจะใช้ ออกฤทธิ์เหมือนกัน
ครับ
รักษาพยาธิเม็ดเลือด
ครับ
ครับผมใช้คู่กับออกซี่ LA ครับ
ครับ
ใช้คู่กับตัวนี้
อืม
ที่จะรักษาไอ พยาธิเม็ดเลือดนะครับ
ครับผมเพราะว่า
ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
วัวฝูงวัวปล่อยทุ่งนี่เขากินเกือบทุกอย่าง
ใช่ครับแมลงครับพวกนี้
อาจจะมีพวก แมลงติด
ใช่ครับ
ตามใบหญ้าเชื้อโรคอะไรพวกนี้พยาธิอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ตัวนี้ก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเหมือนกัน
ใช่ครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับตัวนี้จะเป็นยาแต่ว่ามันต้องฉีดคู่กับออกซี่
อืม
LA Long Acting ครับหรือว่าเป็นเทอราไมซินก็ได้ก็
ครับ อ๋อ
คือออกซี่มันจะมีชื่อทางการค้าหลายๆตัว
ครับ
มันจะแต่ว่าตัวยาจะเป็นออกซี่เตตาไซคลิน
ครับ
ครับผม
ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ก็คือกลุ่มยาแก้แพ้ครับ
อ่า
ยาแก้แพ้ที่ว่ามีผื่นมี เป็นตุ่มเป็นอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
ที่แต่ก่อนมันจะเป็น lumpy skin ตัวนี้จะใช้ควบคู่กับเพนสเต็ปกับยาลดไข้
อืม อืม อ
ตามืที่เคยใช้ก็ได้ผลดีเหมือนกัน
ม ครับ
อย่างวัวเป็นผื่นเป็นตุ่มเป็นอะไรขึ้นเราฉีดไอ้พวกคอลามีน
อืม
ครับมันก็จะ ดีขึ้น
ครับ
ครับผม
อืมเอาละครับมีอีกไหมหมอ
คืออันนี้คือ ที่หลักๆที่ต้องมีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือมีอยู่แค่นี้ครับ
ครับ
มียาลดไข้
ครับ
กลุ่มตัวยาลดไข้กลุ่มยาบำรุง
ครับ
ครับผม กลุ่มยาบำรุงอันนี้คือกลุ่มยาแก้แพ้อันนี้คือกลุ่มยาพยาธิ
ครับ ครับ
ครับอันนี้คือกลุ่มยาแก้อักเสบ
ครับ
กลุ่มตัวนี้ครับ
อ่า
แก้อักเสบแก้ท้องร่วง
อันนี้คือจำเป็นเลยเนาะ
ใช่ครับ
จำเป็นที่จะต้องมีแต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องไม่มีความรู้ ไม่รู้จักชื่อยาเลย
ครับ
ไม่รู้จักว่าจะไปซื้อที่ไหน ไม่รู้เลยว่าจะต้องฉีดยังไง ปริมาณเท่าไหร่
ครับ
ก็ ปรึกษาหมอวุฒิ
<laughs> โทรปรึกษาได้ครับ
ครับเบอร์โทรครับผม
087 ครับ
ครับ
949
ครับ
0828 ครับ
ครับผม วันนี้เราไม่ได้มาขายยา
ใช่ครับ
เราไม่ได้มาโฆษณาให้ใคร
ใช่ครับ
เรามาแนะนำเกษตรกร
ครับ ครับ
พี่น้องเพื่อนชาววัวทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ใช่ครับครับ
สมควรที่จะมีไว้
ใช่ครับติดคอกไว้ครับ
นะฮะบางที อย่างยาบำรุง
ครับ
ยาแก้หวัดธรรมดานะฮะ
ครับ
ถ้าไม่อยากสิ้นเปลืองนะฮะเพราะว่าหมอไปหมอก็ต้องมีค่าเดินทางใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ก็ลองดูพี่น้องลองศึกษาแล้วก็ลองทำเองดูเบื้องต้นแต่ถ้าทำแล้วไม่ดีขึ้นแน่นอนแล้วครับก็ต้องถึงมือหมอนั่นแหละเนาะ
ครับ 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 <laughs> ครับ
ครับผม
คือที่เอามานำเสนอก็คือเป็นที่ใช้ในฟาร์มหลักๆนะครับ
ครับ
ใช้ในคอกไม่ใช่ในฟาร์มในคอกของเราเพราะฟาร์มมันจะมีตัวยาที่หลายๆอย่าง
ครับ ครับ
แต่ในคอกของเราเราต้องมียาลดไข้
ครับ
ยาแก้ท้องร่วงยาบำรุงถ่ายพยาธิ
อืม ครับ ครับ
โดยเราจะไม่สิ้นเปลือง
ครับ
ครับผม
เอาละครับถ้าใครฉีดไม่เป็นทำไงดีอ่ะ
ฉีดไม่เป็นก็ ต้องศึกษาหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรของผมก็ได้ว่าฉีดยังไงใช่แนะนำได้ครับ
ครับ แนะนำได้เนาะ มีค่าแนะนำไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีครับสำหรับช่องพูดจาภาษาวัวฟรีทุกอย่างเลยครับ <laughs> ครับ
<laughs> ครับ อ้าวเยี่ยมมากเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเบื้องต้นนะครับ
ครับเบื้องต้นครับ
จริงๆหลักๆถ้าอยากรู้ตัวยาชนิดใดในขวดนี้มีอะไรบ้างส่วนผสมเท่าไหร่นี่ก็ต้องสัตวแพทย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่สัตว์บาลอย่างหมอวุฒินี่ก็สามารถที่จะแนะนำเบื้องต้นได้
ใช่ครับ เบื้องต้นได้ครับ
นะครับผมก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์ได้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรอีกคลิปหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณหมอวุฒิมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มาให้ความรู้กับพวกเราอีกแล้วนะครับ
ครับ ครับ <laughs>
พี่น้องเกษตรกรนะฮะหรือว่าอยู่ใกล้ๆอยากจะใช้บริการโดยตรงเลยก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลย
ครับ
เอาละครับหมอมีช่วงสุดท้ายมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเข้าหน้าฝนนะครับ
ครับ
วัวควายจะมีการเจ็บป่วยมากมาย
ครับ
เราต้องคอยมีพวกหยูกยานี้ติดคอกไว้อย่างน้อย
ครับ
เราโทรถามหมอก็ได้ว่าฉีดเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
เบื้องต้น มันจะทุเลาอาการที่เราจะสูญเสีย
ครับ
โดยใช่เหตุ
ครับ
อย่างมากเพราะว่าวัวควายราคาก็หลักหมื่นหลักแสนขึ้นไป
ใช่ครับ
ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ป้องกันหรือว่าไม่มีเตรียมไว้มันก็จะไม่ทันการนะครับ
ครับ ใช่ครับผมบางทีหมอไม่ว่างติดเคสเร่งด่วนติดภารกิจสำคัญช่วยคลอดผ่าตัดอะไรเงี้ยก็พี่น้องก็ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นไปก่อน
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ คือเราต้องรักษาของของเราเองครับ
ครับครับผม
<laughs> เราต้องรักษาของของเราเองให้ได้ก่อนครับ
ครับโอ้วันนี้ได้ความรู้อีกแล้วเอาละครับหมอรบกวนแค่นี้เดี๋ยวมีคิวงานต่ออีก
ครับ ครับ ครับพี่ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่ครับครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับพี่น้องครับ นั่นก็คือเป็นความรู้เบื้องต้น เป็นความรู้เรื่องยาบางอย่างบางชนิดนะฮะที่ คุณหมอสามารถที่จะมาแชร์ มาบอกพี่น้องนะครับว่าตัวยาไหนที่ จำเป็นที่ต้องมีไว้ในคอกมีไว้ประจำคอกนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นไม่ได้มีเจตนาที่จะมาขายไม่ได้มีเจตนาที่จะมาโฆษณาให้ใครเพียงแต่เราวันนี้มาบอกกล่าวพี่น้องชาววัวว่า ตัวยาเหล่านี้เราสามารถ มีไว้ประจำคอกได้นะฮะเพื่อที่จะ ช่วยเหลือน้องวัวของเรานั่นเองนะครับเอาละครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เหมือนเดิมเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ดีๆหาความรู้ใหม่ๆนะฮะมาฝากพี่น้อง ชาวพูดจาภาษาวัว นะครับ1ไลค์1แชร์ของท่านนะฮะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับ การทำคอนเทนต์กับการทำ YouTube แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ